The Best in You ตั้งใจเสนอ คุ้มค่าเวลาแห่งชีวิต ว่าด้วยการควบคุมจิตใจ เราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าไม่มีใครจะช่วยใครคิดได้หรอก อันที่จริงแล้วมีคนคนหนึ่งที่ช่วยได้ นั่นก็คือตัวเราเอง เราสามารถควบคุมเจ้าเครื่องจักรแห่งความคิดนี้ได้โดยสมบูรณ์แบบ นั่นก็เพราะความคิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นในสมองของเรานี่เอง ไม่มีอะไรเลยที่จะเกิดขึ้นนอกสมองของเรา และไม่มีอะไรเลยที่จะทำร้ายเราหรือทำให้เรามีความสุขได้อย่างแท้จริง นอกจากสิ่งที่อยู่ในสมองของเราเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสามารถในการควบคุมสมองอันลึกลับนี้ มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยแท้ เราคงเคยได้ยินคำว่าไอเดียกันมาบ้างแล้วนะคะ ไอเดียนี้ถือเป็นหนึ่งในคำพูดที่ถือได้ว่าเก่าแก่มาแต่โบร่ำโบราณ เป็นคำพูดที่ฟังดูซ้ำซากจำเจ แต่มันก็ยังเป็นความซ้ำซากที่ยังคงความจริงและจำเป็นอย่างยิ่ง และทั้งๆที่มันเป็นคำพูดซ้ำซากมีความเป็นจริง แต่หลายต่อหลายคนกลับมีชีวิตอยู่และตายไปโดยไม่ได้ตระหนักถึงความจริงในข้อนี้เลยด้วยซ้ำ หลายต่อหลายคนได้แต่บ่นว่าตัวเองไร้ซึ่งพลังอำนาจ ไม่มีความสามารถในการที่จะตั้งอกตั้งใจหรือขาดพลังสมาธิ แต่ทั้งนี้แล้วพวกเขาทุกคนสามารถได้รับพลังนั้นมาได้ ถ้าเพียงแต่พวกเขาจะรู้จักเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราไร้พลังสมาธิ หรือเราไม่สามารถจดจ่ออะไรได้ นี่เปรียบได้กับการพูดว่าเราไม่สามารถควบคุมสมองของเราให้ทำงาน และควบคุมให้มันเชื่อฟังเราได้ เบนเน็ตท่านกล่าวเอาไว้ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย นั่นก็เพราะการควบคุมจิตใจ ถือเป็นองค์ประกอบแรกของการมีอยู่อย่างแท้จริงของคนเรา ดังนั้นแล้วดูเหมือนว่าสิ่งแรกที่เราควรทำในการเริ่มต้นวันก็คือ การสำรวจจิตใจของเราให้ดีก่อนอื่นใด แล้วจากนั้นค่อยสำรวจดูร่างกายของเรา ทั้งภายในและภายนอก เพื่อที่จะทำให้กระเพาะอาหารของเรามันมีพฤติกรรมที่เหมาะสม เราก็ต้องจ่ายให้กับทั้งคนขายนมไปจนกระทั่งคนขายหมู เพื่อให้ผมของเราออกมาสวยงาม เราก็ต้องจ่ายให้กับช่างทำผมช่วยดูแลเป็นอย่างดี ก็อย่างนี้แล้วทำไมเราไม่ให้ความใส่ใจกับกลไกที่ละเอียดอ่อน แต่สำคัญยิ่งนักของเรากันเล่า เจ้าจิตใจนี้ ทั้งๆที่เราไม่จำเป็นต้องจ่ายให้ใครภายนอกมาช่วยดูแลมันเลยด้วยซ้ำ เปรียบได้กับศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่เราควรเริ่มตั้งแต่หน้าประตูไปจนกระทั่งถึงที่ทำงานเลยทีเดียว หลายคนอาจจะเกิดคำถามที่ว่า อะไรนะ ฉันต้องคอยรักษาความคิดจิตใจของตัวเอง ตั้งแต่ออกจากบ้าน อยู่บนถนน ตอนที่คอยรถเมล์ ตอนที่คอยรถไฟ แม้แต่ตอนที่อยู่กับกลุ่มคนมากมายอย่างนั้นหรือ คำตอบง่ายๆก็คือ ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย ไม่ต้องกระทั่งใช้หนังสือ หนังสือพิมพ์ หรืออะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามที มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียทีเดียว ซึ่งวิธีการฝึกฝนก็คือ เมื่อเราจะต้องออกมาจากบ้าน ให้เราลองจดจ่อจิตใจของเรากับเรื่องใดเรื่องหนึ่งดู จะเป็นอะไรก็ได้ เพียงไม่นานนักหรอก จิตใจของเรามันก็จะเริ่มกระโดดไปสู่เรื่องอื่นๆได้ตามสายตาของเราที่กวาดไปรอบๆตัว วิธีการต่อมาก็คือ ถ้าเรารู้ว่าใจของเรากำลังไปสนใจกับเรื่องอื่น ให้เราดึงมันกลับมาอยู่กับตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ากว่าเราจะเดินทางจากสถานีรถไฟ หรือว่าป้ายรถเมล์ หรือว่าขับรถ หรือว่าหน้าปากซอยก็ตามที เราอาจจะต้องดึงมันกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังไป จงทำต่อไป พยายามต่อไปเรื่อยๆ จำไว้ว่าไม่มีความล้มเหลวใดๆ ในความพยายาม นั่นก็เพราะความพยายามมันคือความสำเร็จในตัวของมันเองแล้ว มีก็แต่ความเกียจคร้านเฉื่อยช้าเท่านั้นที่จะบอกว่าเราไม่สามารถมีสมาธิใดๆได้เลย ลองนึกดูว่าถ้าบังเอิญเราได้รับจดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนเช้า ซึ่งจดหมายนี้เราจำเป็นจะต้องตอบและต้องเป็นคำตอบที่ดีด้วย ในหัวของเราจะเริ่มหมกมุ่นครุ่นคิดถึงแต่ข้อความในจดหมายนั้น พร้อมกับคิดหาคำตอบไปด้วยตลอดเวลา จนกระทั่งเราเดินทางมาถึงที่ทำงาน นั่งลงแล้วก็เขียนคำตอบที่เราคิดมาแล้วตลอดทางนั้น อย่างกระตือรือร้น นั่นก็เพราะเจ้าสิ่งนั้นมันมีพลังมหาศาลในการบังคับความคิดของเราให้จดจ่ออยู่กับมัน แบบที่เรียกว่าถ้ามันต้องทำให้เสร็จ มันก็ต้องทำให้เสร็จ การฝึกฝนจิตใจของเราโดยปกตินั้น มันไม่ได้มีความลับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความเพียรพยายามเลย เราสามารถควบคุมหรืออยู่เหนือจิตใจของเราได้ในทุกๆชั่วโมง ในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สำหรับการฝึกฝนนั้น ทุกๆที่คือที่ที่สะดวกด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าเราฝึกฝนกล้ามเนื้อของเราด้วยการออกกำลังกายโดยใช้ดัมเบลคู่หนึ่งในทุกๆเช้า ฝึกฝนการเรียนรู้ของเราด้วยการอ่านสารานุกรมหลายๆเล่มในแต่ละวัน สิ่งนี้เป็นสิ่งสังเกตเห็นได้ง่ายๆ แต่การที่เราเดินไปในถนนหรือยืนอยู่ที่เสาไฟฟ้า แล้วฝึกฝนการจดจ่อจิตใจของเรา อาจจะไม่มีใครรู้เห็นเลยก็ได้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนั้นอยู่ นั่นก็คือการฝึกฝนการรู้เท่าทันความคิด การฝึกฝนการควบคุมความคิดและจดจ่อจิตใจของเราเอง ไม่สำคัญเลยว่าเราจะฝึกฝนจดจ่อจิตใจของเราในเรื่องใดสิ่งใด ขอให้เราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง นี่ก็ถือเป็นการฝึกฝนแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันก็น่าฟังอยู่หรอก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่วิธีการที่เขาชอบ หรืออยากทำอยู่ดี ในแบบที่ว่ามันไม่ใช่วิถีของฉัน หรืออาจจะบอกว่าวิธีนี้มันเหมาะกับคนอื่นมากกว่า แต่ทั้งนี้แล้วค่ะ เรื่องนี้หรือวิธีการนี้มันไม่ได้เหมาะกับใครมากกว่าใครเลย แต่มันเหมาะกับเราทุกๆคน ถ้าเพียงแต่เราจะต้องการฝึกฝนตัวเอง มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่พูดถึงซ้ำซากจำเจ แต่มันเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรรู้และตระหนักในใจเกี่ยวกับการฝึกฝนจิตใจของเราเอง เบนเน็ตท่านฝากเอาไว้ว่าคำแนะนำนี้ไม่ได้เป็นของเขาซะทีเดียว แต่มันเป็นคำแนะนำจากผู้ที่ฉลาดที่สุด มีไหวพริบและเจ้าปัญญาที่สุดที่ฝากไว้ให้กับโลกใบนี้ เขาเพียงแต่หยิบยื่นมันให้กับเราท่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เราได้ลองใช้มัน เพื่อให้เราได้ฝึกฝนตัวเราเอง เพื่อให้เราได้มองดูความคิดที่อยู่ในมือของเรา และเพื่อให้สิ่งนี้มันช่วยเยียวยารักษาเราต่อไป รักษาโรคร้ายแห่งชีวิตที่เรียกว่าโรคกังวล จงเฝ้ามองความคิดของเรา จงฝึกฝนที่จะจดจ่อความคิดของเรา เพื่อให้โรคกังวลที่เรามีลดน้อยและหายไปได้ในที่สุด สำหรับครั้งนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ